ก็หลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับค่าความต้องการของค่าโดยสารที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีพี่ท่านนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่าความต้องการลดมากน้อยเป็นเรื่องลวงโลกเพื่อให้ดูดีถ้าราคามาตรฐานแอปได้กินน้อย น่าจะมีความหมายว่าถ้าราคาปกติเนี่ยแอปน่าจะได้ส่วนแบ่งน้อยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ feedback ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ กลไกทางการตลาดซะก่อนนะครับผม ในบริบทของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่เขียนไว้ว่า demand และ supply นะครับผม demand คือความต้องการส่วน supply นี่คือการตอบสนองความต้องการนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันมีมากเกินความต้องการเนี่ยสิ่งนั้นจะราคาปกติไปจนถึงถูกเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งนั้นเนี่ยมันมีไม่เพียงพอต่อความต้องการเนี่ยสิ่งนั้นก็จะราคาแพงขึ้นนั่นเองนะครับเป็นนกลไกทางการตลาดผมจะยกตัวอย่างให้มันแคบลงนะครับเพื่อให้คนที่ชมคลิปนี้มีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม สมมติว่าช่วงเวลานั้นน่ะมีผู้บริการมีผู้ใช้บริการเพียงแค่สิบคนและมีผู้ให้บริการหนึ่งร้อยคนเนี่ยราคามาตรฐานปกติไปจนถึงถูกนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีผู้ใช้บริการหนึ่งร้อยคนและมีผู้ให้บริการเพียงแค่สิบคน ราคามันจะแพงขึ้นตอนนี้นะครับก็เป็นที่มาของคำว่าค่าความต้องการนั่นเองนะครับมันเป็นนกลไกทางการตลาดนะครับผมที่เราเรียกกันติดปากในทางเศรษฐศาสตร์ว่า demand และ supply นั่นแหละครับอ่าเป็นไงบ้างครับพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับนี่แหละครับค่าความต้องการมันจะอยู่จุดนี้นี่เองนะครับหรือพี่ท่านไหนที่มีความคิดเห็นต่างจากนี้ไปสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณครับ